ครับสำบายดีช่วงเช้าสองโมงกว่าๆที่บ้านสวนวัชรพล คนยิงดอยนางเงี้ยวโอ้เมื่อคืนฝนตกแห้งพี่น้อง <laughs> จนว่าน้ำ ล้นสระ จนว่าน้ำบ่งขอบสระ <laughs> ก็ระบายของมันอัตโนมัติหรอกว่า นะครับพูดละหญ้าประท่านไหนมาตัดหอดดิ ตัดแล้วก็โป้งไหม เช้าวันนี้ก็ย่างสำรวจตรวจตา ลุงไม่ยอมรอบก็ได้ตัวเดียวปลาข้อน้อย ท่อของกับของ <laughs> ก็ได้ปน ยิงก็ลวกผัก เออย่างตรวจเช็คเบิ้งต้นมะพร้าว ถ้าจะมีศัตรูมารบกวนมัน ถือว่าโอเคอยู่หรอกพี่น้อง ถือว่าโอเคอยู่ กำลังเจริญงอกงาม ตามขั้นตอนของเขาเนาะมันก็บ่พุ่งพรวดพลาดขึ้นขึ้นหนังการ์ตูนละ สองปีได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ บรรยากาศผู้เมียงบ้านเฮานี่ก็แจ้งจักบ้างพี่น้องเมื่อคืนฝนตกว่าสั่น ผมบ่เมียดอก <laughs> เมียขึ้นนี่แต่มีน้ำอ้าวพอสนุก นอนดีปานตาย คนเฮาเนาะ <laughs> โอ้สนุกคันเขามาจอบไว้คือสิเรียบร้อยวะ นอนดีแล้วก็ได้ ผู้เฒ่าเนาะแต่กี้ว่าแต่ผู้เฒ่า <laughs> เออ บางต้นมันก็พร้อมที่สิ ออกจันทร์เลยพี่น้องตอนที่ผมสังเกตเบิ่งนี่ มะพร้าวน้ำหอมซุ่มนี่ ต้นที่มันสมบูรณ์ดีนะมันจะออกจันทร์ก่อนซุ่มที่พอท่านสมบูรณ์ทอมู เอามาปลูกมือเดียวกันมันกับบ่ทอกันเด้คือพอลูกพ่อแม่เดียวกันเนี่ยบ่คือกันเด้ผู้ สูงผู้ต่ำผู้ขี้ไล่ผู้ท่าดี อืมผู้ประสบผลสำเร็จ ผู้บ่ประสบผลสำเร็จ นะครับ คือผมผู้บอกอยู่นี่แหละล่ะ ก็เรียนเก่งโพด แต่ว่าบ่ได้เป็นข้าราชการคือหมู่เขา เพราะว่าบ่มัก บ่มักเป็นขี้ข้าผู้ใดมักเป็นขี้ข้าเจ้าของมาตั้งแต่ ได้เท่าใดน่ะ ถึงภาระหน้าที่มันก็หลายช่วง อดีตก็ได้ แต่ว่า ก็มีความสุขดีเด้ <laughs> ว่าเป็นหนี้เป็นสินผู้ใดจะเป็นสินผู้ใดไหม อืมมีกรรมมีเวร ก็ใส่อยู่ซุมื้อเนี่ยมีกรรมมีเวรก็ได้ตื่นขึ้นมาเฮ็ดเวียก กินข้าวแลงแล้วก็นอนตื่นคือเฮ็ดเวียกรออยู่พอปานนี้พี่น้อง เออเวียกหลายก็สร้างเฮ็ดเท่าที่เฮามีกำลังพอสิเฮ็ดได้ เออบ่แม่น เฮ็ดให้จนเจ้าของตายเด้ บ่แม่นเฮ็ดให้คนเงิดเด้ เออจังซี่แหล้วหญ้าก็หลายๆจังซี่แหละเออ เมื่อใดบรรยากาศดีๆก็ ลุยเห็นได้ล่ะ <laughs> เอาหญ้าออกจากโคนต้นมะพร้าว สองร้อยกว่าต้น เออ มีเงินมีคำก็ บ้านลูกบ้านหลานมาซอย เป็นการฝึกงานให้เขาไปซะละ เออเขาบ่ให้เท่าใดเขาก็บ่ว่าเด้ <laughs> เออ นี่คือบรรยากาศเช้ามื้อนี้พี่น้องบ่ทันได้กินของง่ายดอกสองโมงกว่าแล้ว หุงข้าวอยู่ก็ที่นี่ล่ะขึ้นไปด้วยนี่ก็สิกินเลยล่ะนี่ นะครับ อืม อ่ะ สำบายดีเช้ามื้อนี้งานมื้อนี้ก็เคลียร์พื้นที่ รอบๆเก็บขยงขยะเก็บเศษปูนเศษ พอรอเคลียร์แล้วสิสร้างเพิ่น เอ่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็จัดระบบของเฮาตัวบัดนี้ นะครับ อ่ะ สำบายดี เอฟ ซี เพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube เพราะว่าผมถ่ายนี่ลงช่อง YouTube <laughs> ถ่ายลงช่อง YouTube เพราะว่าแฟนๆ เอฟ ซี ก็ติดตามอยู่ตลอด นะครับ หลายปีดีแดกมาแล้วล่ะติดตามมาเอาขอบคุณขอบคุณสำหรับ เช้าสองโมงกว่าๆมื้อนี้ครับผม